ครับผมโอ้ดีใจครับดีใจได้เจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการเต็มเลยครับผมแล้วก็ได้เจอแบบพี่ๆชาวต่างชาติด้วยที่เป็นศิลปินจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับดีใจดีใจไม่ได้แค่มาถ่ายรูปในอเราได้อะไรมาใช่ครับผมเป็นรางวัล Most Outstanding Young Actor นะครับผมก็ขอบคุณเว็บปอะมากๆครับผมที่เห็นถึงศักยภาพของผมในตรงนี้แล้วกันครับผมก็ดีใจมากๆ Most outstanding young actor ครับผมเขาบอกเรายังเป็นยังแอคเตอร์อยู่ใช่ครับก็ดีอะดีดีใจดีใจที่ยังเป็นยังแอคเตอร์อยู่ครับคือเป็งใจจังละวันแล้วเป็นละวันแล้วแบบวใช่ใช่ดีใจมากๆเพราะว่าเอาจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งแรงผลักดันและการที่ทําให้แบบมีกําลังใจในการทําผลงานเอ่อผลิตออกมาให้วงการบันเทิงต่อไปด้วยครับผมดีใจมาก ดังเงเอรตจะมีอะไรก็อาจจะมีเพลงแล้วก็มีภาพยนตร์นครับผมก็ภาพยนตร์ในช่วงประมาณต้นปีหน้าก็มีพี่หมากปรินกับพี่อิงวารันหอนในวันนี้พี่หมากก็มาเมื่อกี้ก็นั่งข้างกันเพลงเอกก่อนรอกก่อนแต่เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้น่าจะได้รับฟังกันครับผมก็อยู่ในปรเซสหาคนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวรอดูรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดูแล้วกันครับผม ก็จริงจริงก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวไหมก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าอาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบและกันก็อยากจะรับ r ิ s e n t ความเป็นตัวเราให้กับทุกคนได้ได้ได้รับฟังกันครับผมอืก็ถามว่ามีไหมก็เคยมีคิดคิดครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนละกันยังยังไม่อยากให้คําตอบตอนนี้ครับใช่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปว่าจะทําแล้วไม่ได้ทําเดี๋ยว เดี๋ยวโดนบ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี to ๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์ของต่างประเทศอีกด้วยก็ฝากรอติดตามอีกครับโปรเจกต์ไหนครับวันทองวันทองก็ยากนะครับผมเพราะด้วยความที่มันเป็นทีเรียดด้วยแล้วแบบสตอรี่ของเรื่องถูกดัดแปลงไปพอสมควรครับผมก็พยายามถ่ายทอดมาให้ดีที่สุดนี่แหละครับ ก็หวังว่าจะถุกใจกันกดีครับน่ารักน่ารักทั้งคู่เลยใช่รู้สึกว่าแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้เจออย่างพี่หมากเอาจริงๆเราไม่ได้เจอกับพี่หมากก็เอาก็ไม่นานแล้วเนาะก็ตั้งแต่คอนเสิร์ตพี่อิงครับผมก็แต่ได้เจอทุกครั้งที่ไลก็แบบเฮฮาสนุกสนานตลอดน่ารักมากก็ก็ออนั่แนแหละก็จริงก็ชินแล้วแหละ ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรมากจริงก็ก็เห็นก็เห็นแบบเออเห็นจนชินแล้วแหละครับก็ดีใจดีใจกับทุกคนที่มีความรักนะครับล่าสุดไปงานมีดอมาเราก็ยังไม่ไปดูอยู่ตรงมันไม่ไม่เราเรามีน้องบัตบัตเตอร์เบบี้อยู่ด้วยก็ไม่เป็นสเตีปแล้วครับเราไม่ไโอกาสของเราเมื่อไหร่จะถึงโอกาสนั่นแหละก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้รีบหรอกครับก็แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ อาจจะลองดูใช่ของาไม่มีม่มมันก็มีทางทักแหละแต่คือเอาจิงอย่างที<__่ผมบอกก็มันต้องเจอเจอตัวกันนะครับมันไม่ใช่แบบ DM มาแล้วแบบจะจะถูกใจอะไรเลยก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าจะได้ลองคุยจริงๆก็อาจจะต้องเป็นคนที่แบบเราเคยเจอหน้าค่าตากันมาก่อนได้แบบรู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อนในระดับหนึ่งครับมีบน มีครับเดี๋ยวต้นเดือนกันยาก็มีบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครับผมไปหาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นไปทำกิจกรรมกันครับมีโปรเจกต์อะไรมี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 โปรเจกตรับแต่มันลับเลยพูดไม่ได้ครับญี่ปุ่นที่เราไปบ่อยใเราซื้อคอนโดไว้บ้านตงแต่ตอนแรกก็มีแพลนตอนแรกก็มีแพลนแต่ว่ากลัวว่าซื้อแล้วจะไม่ได้ไปนั่นแหละครับใช่กลัวจะเป็นอย่างนั้น ก็ไว้ก่อนล้วกันครับผมรออะไรให้มันมั่นคงหรือมีอะไรที่แบบต้องไปประจําอะไรบ่อยๆทุกเดือนเงี้ยก็ไม่แน่ครับช่วงนี้พอเราทำบ้านนี้อ๋อใช่ช่วงนี้วุ่นๆกับเรื่องบ้านอยู่ด้วยครับผมก็คิดว่าปีนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละครับผมพยายามจะให้เสร็จให้ทันก่อนวันเกิดอยู่อยู่ยครับมีม,มีคุณพ่อคุณแม่คอยช่วยดูงบช่วยแบบคอยจัดการจัดสรรอะไรต่างๆให้อยู่ด้วยแล้วก็ช่วยช่วยบรรเทาเรื่องเรื่อง ปวดหัวของเราไปได้นิดนึงครับภูมิใจไหมน้องแพ็คน้องแป้งภูมิใจภูมิใจภูมิใจแต่ช่วงนี้บ้านรองเท้าครับนะก็ก็แบบซื้อแบบหลายคู่อยู่เหมือนกันช่วงนี้ซื้อเสร็จก็ามานั่งเปิดดูดดดดตั้งเรียงดูแล้วก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียว happy happy ใช่ใช่ใช่ครับผมจะมี มีมีแพลนมีแพลนมีแลนครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันก็เหมือนเดิมไม่ยังไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่ได้จัดใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ได้จัดครับผมใช่ดาราหน้าใหม่เป็นดาราหน้าใหม่ครับผมนู่นบริการมามามคุณแม่อันจริงก็เป็นอีเวนต์แรกของคุณแม่ด้วยก็น่ารักดี <c oughs> ไม่เคยคุณแม่ในมุมนี้เหมือนกันใช่ <c oughs> ยงไงนนเราพูดไให้คุณแม่แบ,บใจอ่อนแบบไปออกงานาได้คือ <c oughs> ตอนแรกแม่อาจจะรับบีฟมาว่าไม่ต้องขึ้นเวทีอาจจะแบบไม่ต้องพูด <c oughs> ไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างงี้แค่ไปร่วมงานอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแบบหน้าง,งานเขาคุณแม่ขึ้นเวทีด้วยก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับเกรงไปหมดแล้วใช่เออเป็นร้อการที่ว่าเราได้เห็นมุมใหม่ของแม่เราใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าคุณแม่ถ้าเกิดสมมติออกงานบ่อยๆก็คงน่าจะเก่งเก่งขึ้นกว่านี้ใช่ใช่ใช่ครับ อะไรก็คิดว่ายังเวลาเห็นก็บ่นๆแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอเงี้ยใช่เหมือนเราอยากบ้นเขาเป็นดาราน้าใหม่โอ้ถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าครับถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าถ้าเขาอยากเป็นก็พร้อมดันครับเจ็ดเราแซวคุณแม่แล้วอ่ะชอบใจความรู้สึกไม่ยากใช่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 ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยนี่ได้ลองมาโดยตัวเองก็นั่นแหละครับ ก็เลยแซวคืนใช่ใช่ใช่ก็มีไปกินข้าวครับผมให้เป็นเวลาแล้วกันเพราะว่าเอาจริงเวลาของเรากับการใช้ชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างน้อยมากๆแล้วก็พยายามแบ่งเวลาที่เรามีอันน้อยนิดเนี่ยให้ครอบครัวเทให้ครอบครัวไปครับครับผมขอบคุณมากครับ